โอ้โห นอนอยู่ดีๆมะพร้าวจะตกใส่หัวหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ มันจะตกใส่หัวหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห เอาละครับผมสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักทุกคนทางบ้านนะครับทุกคนครับเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะไปย้าย JCB มาทำงานช่วยแคทแล้วกันนะครับผมก็เอา JCB มาก็พอเนาะนะครับผม JCB ของเรานะครับผมอยู่บนสะพานครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปรับกันเลยไปครับ เดี๋ยว เราไปรับกันเลยเอาไม่ใช่คันนี้นี่หว่าหัวลากนี้ มันอยู่บนสะพานนะท่านผู้ชมเราต้องขึ้นไปบนสะพานนะดิโอ้สวยแล้ว ปั๊บขึ้นไปด้วย ดีเว้ยแล้วอยู่คนละเลนซะด้วยนะโอ้โหเอา อะไรวะเนี่ยแล้ว JCB มึงไม่ลงมาหรือไงวะ โอ้แล้วใครมึงมาเปิดเพลงอีกวะเนี่ยผมอยากจะเอา JCB ลงไปเนี่ย โอ้ โห บินเลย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  บิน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  บินดิบินดิ บินดิ บินดิ ผมอยากให้มันบินเนี่ยบินดิผมอยากให้มันบินผมอยากไปทางอื่น ผมอยากไปทางอื่นโอ้เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว กระบอกหลุดแล้วท่านผู้ชม กระบอกหลุดแล้วกระบอกหลุดแล้ว เฮ้ยดูคุณผู้ชมดูกระบอกดิ โอ้มันไม่หลุดให้ว่ะ แล้วรถคันนี้อ่ะ มันคันนี้มันก็ไม่ขึ้นมาเนาะ โอ้ยหนอ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเราไปเอา JCB ออกก่อนดิ เอ้าไปชนเขาอีก โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ภาพสั่นภาพสั่น โอ้แม่งผมอยากให้มันบินมันก็ไม่บินอ่ะเดี๋ยววาร์ปมาตรงปั๊มแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปขึ้นตรงปั๊มแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปรับรถตรงปั๊มกัน เดี๋ยวเอารถมารับตรงปั๊ม โอเค มึนยิบหายมีแต่คันมึนๆทั้งนั้นเลยอะไรของมันวะเนี่ย ไปครับผมไปครับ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  Excavator นะครับผมในการขุดนะครับผมในการขุดของงานนี้แล้วกันนะครับโอ้โหรถติดจังวะซอยนี้ รถติดชิบหายเลยรถติดชิบหายเลย รถขุดอยู่ไหนวะนู่นอะรถขุดเราอะ สวัสดีครับ นี่คือรถขุดครับสวัสดีครับมารับถึงที่ครับ โอเคมารับถึงที่ครับ JCB ครับผมเดี๋ยว JCB ไปแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมอยากให้ไอ้ฝั่งซ้ายมือนี่มันหายได้จริงๆครับท่านผู้ชม โอ้โห อย่างแผนที่เนี่ย มันไม่จำเป็นนะไอ้รูปเงินเนี่ยขวามือเนี่ยขวาบนน่ะไม่จำเป็นนะท่านผู้ชม เราสามารถไปกดดูได้นะแต่มันผมอยากให้มันทำให้มันสามารถกดดูได้ไม่อยากให้มันแบบขึ้นแบบตลอดเวลาอย่างเงี้ย มันขวางลูกกระหูลูกกระตานะครับผม ถ้าทำไม่ได้ก็เขาเรียกว่า ถ้าแบบว่า ถ้ามันทำให้หายไม่ได้ก็ทำให้มันเล็กหน่อยก็ได้ที่มันขวางลูกหูลูกตา ไม่ใช่ทุกคนจะชอบนะครับผม ปึ๊บขึ้นผิด โอเคย้าย JCB ไปช่วยแคทครับผมไป เดินทางกันเลย22 ตันครับ22 ตัน สถานที่ที่เราจะต้องไปก็คือบริเวณตรงนี้นั่นเองซึ่งไกลมากๆแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะว้าไปที่บ้านนะครับผม ว้าไปที่บ้านเอาท่านผู้ชม ไม่งั้นยาวครับผมดูว่าเราจะได้จอดไฟแดงไหม ถ้าเป็นคนอื่นได้จอดถ้าผมไปมันจะเขียวทันทีเลยนะครับผมเพราะว่าเรา VIP นะครับผม เขียวครับผมมันเขียวอยู่แล้ว ชิวๆ เขียวดิเขียวหรือเปล่าจะเขียวหรือเปล่าไม่เขียวก็ไปเลยอ่ะ คือชิวๆหน่อยละกัน <laughs> เขียวผมถ้าผมมาไฟต้องเขียวนะครับผมถ้าไม่เขียวพวกคุณโดน แค่นั้นแหละ โดนผมบอกเลยโดนหมด ผมเอาหมดอ่ะ เอาหมดอ่ะผมไม่สนนะลูกใครอ่ะ มึงไม่หลบใช่ไหมฮะ ไม่หลบใช่ไหม มาแล้วลูกพี่ มาแล้วลูกจ๋า มาแล้วครับลูกเพ่ผมมาแล้วครับเพ่ผมกลัวครับเพ่ ผมกลัวแล้วเพ่ผมมาครับพี่ ปึ๊บโอเคผมรู้แล้วท่านผู้ชมว่าJCB มันคู่ควรกับรถคันไหนมาผมรู้ละ คู่ควรกับรถคันนี้ครับรถเริ่มต้นครับทุกคน รถคันไหนวะที่มันเป็นรถเริ่มต้นอ่ะนี่รถคันนี้รถคันนี้ มันคู่ควรกับรถคันนี้ครับ โห คู่ควรกับรถคันนี้อย่างมากครับผม หรือไม่ก็คู่ควรกับ คันเนี้ย เอาเฮ้ย หรือไม่ก็คันเนี้ยคู่ควรกันมากเลยนะครับผม เนี่ยคันเนี้ยคู่ควรกันนะ เนี่ย เราคันนี้ไปใส่ดินไหมผมว่าเอาคันนี้ไปถอยดินดีกว่าไป ซื้อไปเลย เนาะผมว่ามันคู่ควรกันดีอะ ไปเดี๋ยวลงกันเลย ไม่ต้องมีหางหรอกมั้งเอ้ยเอารอหางลงแล้วนี่หว่า โอ้โหมาเลยครับ JCB มาแล้วครับ ไป โอเคเดี๋ยวลงกันเลยครับผม เดินหน้าครับ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด เบยโอ้โหลงโคตรแรงเลยบอลโถ ไปครับทน ไปครับไปครับ เดี๋ยว JCB ตักใส่คณะนะเดี๋ยวทอยเอานะครับผม อ๋อนี่มันเป็นเหมือนขายึดนะครับผม ทำไมมึงไม่ขุดขาก่อนวะ มันคือฐานอะไรวะเนี่ย ปั๊บโอเคเดี๋ยว เอารถมานะครับ รถดำมา เนี่ยผมรู้แล้วมันคู่ควรกับ ว่ามันคู่ควรกับรถอะไรนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปเอามากันมันลองดูกันว่ามันจะโอเคหรือเปล่านี่กระจุมครับ บ้าชิบหายเลย นี่มันต้องคู่ควรกันอย่างนี้ โอ้โหไกลเหมือนกันนะเนี่ย มึง mark ไปไหนวะเฮ้ยมึง mark อ้อมโลกไปเลยเนาะโอ้โห โอ้โห แต่ผมไม่ชอบเลยคือพวงมาลัยมันใหญ่นะครับทุกคน รุ่นเนี้ยผมไม่ชอบอย่างเดียวคือพวงมาลัยมันใหญ่นอกนั้นดีหมดนะครับ ดีหมด นี่ครับงานที่เรามาทำ เฮ้ยไม่ใช่ดีกว่านู่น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  นู่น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 อันนี้ อุ้ย80เลยเหรอ โทษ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  ไปครับอุ้ยลื่นจังวะ แป๊บแซงครับผม แซงอย่างเดียวครับไปครับเดินทางกันครับผมโอ้โหนี่นั่งชิวกันเลยวะ เยียกนี่เป็นไง drift ครับผม drift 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 มี drift โชว์ด้วย มี drift โชว์ด้วย โอ้ยเสียงเอกเอกเลยนะครับผมคุณโอ้โหนึกว่าจะรอดได้ เดี๋ยวผมไปกลับรถก่อนนะ วันนี้จะทอยใกล้ๆครับผม เฮ้ยแม่จะ drift จะมา drift โชว์อีกนี่แหละรถที่คู่ควรกับเขาที่สุดนะครับผม รถที่คู่ควรกับ JCB มากที่สุดก็คือคันนี้แหละผมคิดว่านะ อันนี้ผมคิดว่านะคันนี้เลยนะครับผม โอ้คุณผู้ชมดูเรือดิคุณผู้ชมเห็นเรือไหมนู่นอ่ะมันกำลังเดินทางมา นู่นอ่ะเรือ ผมว่าคู่ควรที่สุดแล้วนะตั้งแต่ผม ดูมานะไปเดี๋ยวขึ้นรถกันเลยนะครับผมไป เดี๋ยวลองตักดูว่าจะกี่ตักนะว่ามันถึงจะเต็มนะครับทุกคนหรือว่ามันจะเท่ากันกับรถคันอื่นวะ แต่ว่ามันตักง่ายนะผมมองว่ามันตักง่ายนะครับ ปึ๊บนะ แล้วมันกระบะเล็กๆนะครับผมตักง่ายนะ กระบะเล็กๆกับรถเล็กๆเนาะ เนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวพูนเลยเห็นไหม เฮ้ยแป๊บเดียวพูนว่ะ เฮ้ยติดชนนิดหน่อย ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวถ้ามีงาน JCB เดี๋ยวผมจะ เอาดัมคันนี้เนาะ ดัมเล็กเนาะ ดัมส่งพัสดุก่อสร้างนะครับผม เฮ้ยเห็นไหมพูนแล้วเห็นไหม6 ล้อใช่ไหมเป็น6 ล้อหรือ10 ล้อมาน่าจะ10 ล้อนะเนี่ย เฮ้ยพูนแล้วอ่ะ เฮ้ยพูนว่ะท่านผู้ชมพูนเฉยว่ะ เฮ้ยแม่งเหมาะกันดีว่ะ มันขุดลึกขนาดไหนวะเนี่ย เฮ้ย ผมคิดว่าไม่ ผมว่าไม่มันไม่น่าจะลึกนะเนี่ย ฮะเต็มแล้วเหรออย่าบอกนะว่าเต็มแล้ว เฮ้ย เต็มแล้วท่านผู้ชมโอ้โหเต็มโคตรเร็วเลยสุดยอดสุดยอดโอ้โหดูเรือเนี่ย เรือสำราญอ่ะโอ้โหสุดยอดเอาดินสามารถเอาดินไปขายได้เลยนะเนี่ย แต่นี่แม่งขุดลึกจริงว่ะงานนี้ คือผมเอารถดัมมาเพื่อทอยดินครับเพราะว่าผมไม่อยากโยนเทใกล้ๆถ้าเป็นแคทนะประมาณ2 บงกีอะเต็มอะ อ่ะอันนี้มันเป็นกระบะแบบว่า เอ้ยคันนี้ว่าไปผมไม่เคยใช้เลยนะนี่ครั้งแรกนะตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะ ค <laughs> รั้งแรกเลยนะเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เพราะว่าผมจะไม่รู้จะใช้ไปทำไมอ่ะ อุ้ยโอ้โห พี่ก็ยกต่ำเกิน โอเคเฮ้ยเอางี้ไหมเราให้มันไปถอยลงไปข้างล่างนู้นไหมเออถอยลงไปจอดข้างล่างนู้นนะ เออผมว่าน่าจะวิ่งง่ายกว่าเนาะเนี่ยข้างล่างเนี่ย ผมว่าวิ่งง่ายกว่านะ เดี๋ยวให้มันย่ำก่อน ให้มันย่ำสักนิดนึงก่อน ผมคิดว่ามันจะวิ่งง่ายกว่านะ โอ้โห ตั้งลำดูดิ ปึ๊บ โอ้โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำทางให้ลูกพี่ มาเดี๋ยวผมทำทางให้ เดี๋ยวผมทำทางให้เนาะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยววิดีโอหน้าเอาไปทำทางให้รถดัม สักนิดนึงแล้วก็ตักดินใส่ดัมโอเคครับผมเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับนู่นแหละเดี๋ยวพาดูเรือ นู่นน่ะเรือ นู่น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 โอ้โหเรือยังไม่มาเลยว่ะ โอเคเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ